แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวไอ้หนุ่มหลอนยามีดแทงญาติตายก่อนหนีขึ้นหลังคาค่ะ หนุ่มหัวฝายคลั่งหลอนยาแทงญาติดับก่อนเผ่นหนีขึ้นบนหลังคาบ้าน แต่ยังเมินไม่ยอมลง เจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.สูงเม่น กู้ชีพ กู้ภัย และญาติๆ ช่วยกันเกลี้ยกล่อมกว่า 5 ชั่วโมงยังไม่ยอมลงมาค่ะ เหตุการณ์หนุ่มหลอนยาแทงญาติเสียชีวิตครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 10 นาฬิกา 30 นาที วันที่ 20 กรกฎาคม 2568 พันตำรวจตรีชาติสยาม แจ่มรัตนโสภิณ สารวัตรสอบสวน ทำหน้าที่พนักงานสอบสวนเวร สภ.สูงเม่น อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ ได้รับแจ้งจากชาวบ้านหัวฝายว่ามีเหตุทำร้ายร่างกายด้วยอาวุธมีด มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส เหตุเกิดที่หน้าบ้านเลขที่ 123 หมู่ที่ 11 บ้านป่าผึ้ง ตำบลหัวฝาย อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ค่ะ หลังรับแจ้งจึงประสานรถกู้ชีพเทศบาลตำบลสูงเม่นออกรับผู้บาดเจ็บและรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบว่าที่ประตูหน้าบ้านหลังดังกล่าวพบร่างนายเดช ชมเชย อายุ 62 ปี ชาวบ้านหมู่ที่ 11 ตำบลหัวฝาย ถูกแทงด้วยอาวุธมีด 7 แผลบริเวณชายโครงซ้าย หน้าท้องและหน้าอก ก่อนจะมาล้มลงที่หน้าประตูบ้าน เจ้าหน้าที่กู้ชีพรีบปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนจะนำส่งโรงพยาบาลสูงเม่น แต่สุดท้ายเสียชีวิตค่ะ ส่วนมือมีดผู้ก่อเหตุทราบชื่อคือนายณัฐวัฒน์ สมศรี อายุ 36 ปี อยู่บ้านเลขที่ 123 หมู่ 11 จากการตรวจสอบภายในบ้าน ซึ่งเป็นบ้านผู้ก่อเหตุพบรอยเลือดจำนวนมากอยู่ภายในบ้าน และร่องรอยเลือดไหลตามถนนในบ้านออกมาหน้าบ้านค่ะ ซึ่งคาดว่านายณัฐวัฒน์ก่อเหตุแทงนายเดชภายในบ้านก่อนที่นายเดชจะกระเสือกกระสนมาล้มลงหน้าบ้านค่ะ ต่อมาได้รับแจ้งว่าพบนายณัฐวัฒน์มือมีดที่ก่อเหตุปีนขึ้นบนหลังคาบ้านเลขที่ 120/1 หมู่ 11 ตำบลหัวฝาย อำเภอสูงเม่น ในสภาพสวมกางเกงขาสั้นไม่สวมเสื้อ ถือมีดติดตัวตลอดเวลา จึงได้ประสานชุดสืบสวน สภ.สูงเม่น และฝ่ายปกครองนำกำลังเข้าเกลี้ยกล่อม นำโดยพันตำรวจโทมานพใจอุ่น รองผู้กำกับปราบปราม เป็นคนเจรจาพร้อมญาติที่เคยเลี้ยงเพื่อให้เจ้าตัวลงมามอบตัว แต่เบื้องต้นเจ้าตัวยังอยู่บนหลังคาไม่ยอมลงมา ทำให้ทั้งญาติและเจ้าที่ตำรวจปิดล้อมไว้ตลอดเวลาค่ะ จากการสอบถามนางสารุณีชมชื่น อายุ 65 ปี ผู้เป็นแม่ของมือมีดรายนี้ทราบว่านายณัฐวัฒน์ลูกชายมีครอบครัวแล้วที่อาศัยอยู่ในบ้านกับเมียและลูก2 คน เป็นลูกชายและลูกสาว เคยเสพยาจนเกิดอาการหลอนและได้นำตัวไปบำบัดและปล่อยตัวกลับมาอีก ซึ่งทุกครั้งก็เป็นปกติ ไม่เกิดอาการหลอนหรือคลุ้มคลั่งทำร้ายใคร แต่มาครั้งนี้เกิดอาการหลอนจัดและทำร้ายญาติจนเสียชีวิตค่ะ ซึ่งทางตนเองก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของตำรวจดำเนินการในเรื่องนี้ต่อไปค่ะ
คนหยังก็ครับ เป็นกะเจ้า น่าจะเอาไปบำบัดอยู่ เจ้า ตำรวจนี่เปิ้นกะเอาไปประจ๋ำมาเจ้า ถ้ามีเรื่องขึ้นมาเปิ้นกะเอาไป แต่ละแต่เปิ้นเป็นแค่ผู้เสพเจ้าเนาะ
แล้วเปิ้นมีครอบครัวหยังก่อครับ
บ่มีเจ้า บ่มีครอบครัว มีแม่ มีแม่อยู่กะ แม่ก็อยู่ญี่ปุ่น แต่กลับมาละ แม่เปิ้นกลับมาตะคืน พอดีน้องแม่เปิ้นต๋าย
อ๋อ ตี้
จะเอาศพไว้โบสถ์เนี่ยเจ้า น้องแม่เปิ้นต๋าย
ตี้ว่าเป๋นลมจักใส่กะละมังนะครับ
เจ้า ตกกะละมังตะวาเจ้าเนี่ย
ครับ ครับ
เออ แม่เปิ้นเนี่ยเจ้า ต๋อนนี้แม่เปิ้นก็ใก้อ่านกล่อมหื้อกะ เปิ้นก็บ่ฟังไงเจ้าเนาะ ต๋อนนี้เหมือนกับเขาสติเขาบ่อยู่ละเนาะ
ครับ ครับ
กะมีอาเขา มีน้าน้องแม่
แต่ว่าคนตี้เสียชีวิตโดนแตงเนี่ยเป๋นคนบ้านกะหมู่บ้านเดียวกั๋นนะครับ
บ้านเดียวกั๋น เป๋นญาติกั๋นนะเจ้า
อ๋อ อายุนักน้อยล่ะ
60 ป๋าย คนตี้โดนแตงอายุ 60 ป๋ายเจ้า มีอาชีพเป๋นลูกจ้าง ฮับจ้างทั่วไป
ทีนี้ได้ข้อมูลแล้วค่ะ
มีบี
บ่อยู่ลาย ขึ้นไปอู้กั๋น แม่เขาขึ้นไปอู้แล้ว
เนี่ย นั่นก็เจ้าเนาะ ขึ้นบน
อันนี้เป๋นบ้านของไอ้น้อง
แตง
คนก่อเหตุเนาะ
เขาจะวิ่งหนี
คนตี้ต๋ายนี่อยู่แหมหลัง
อยู่หลัง อยู่
หลังครับ
อ๋อ ตี้ใก้ๆ บ้าน บ้านตี้ว่าเขาเป๋นโรคลมจักจุ่มน้ำในกะละมังนะ
เป๋นญาติกั๋นซ้ำอะ
อ๋อ เป๋นญาติของคนนั้นนะ
ญาติกั๋น
เปิ้นทะเลาะหยังกั๋นก่อนี่
อ๋อ ผมก็บ่ฮู้นะครับ ก็ผมก็มาทีหลัง
ค่ายแบบมง
เฮ้ย บอลเหรอ
แล้วมันมี มันจะหนีออกมาตังหลังนะแหม คนเจ็บ เนี่ยมันมาแทงพี่
แทงกั๋นในนี่ขนาดนักเนี่ยนะ
จุดแทงมันอยู่พี่
ตัวเลือดนอกมันมีน้อย
นี่นะ
จุดครั้งแรก
มันถ้าจะเสียเลือด
ครับ เดินเข้ามาในเห็น
เออ เลือดนะ
มันได้นี่ นี่ หมอเขาเข้าใจมาพอ
ไม่พอ ไม่พอ
ห้องหลัง นี่มันมานั่งพิงนี่เนี่ย
เอามานั่งพิง อ๋อ
เออ จุดคนตายออกมา
มานั่ง
แต่บางทีได้ตายนี่เลย
แต่มันปลาคำนองไง
ไป
คนอื่นนะ
คนที่ติดผมเนี่ยมัน
บดีก็คือบดี
เอ๊ะยายอู้เขาพองวะ ยายลองอู้เขาพองก่อน
ก็ขึ้นไปตะกี้เนี่ย
ปี
ขึ้นไปมาแล้วเนี่ย
แล้ว
ตึงกับต้อยตึงใหญ่น่ะขึ้นไปเนี่ย มันฟังที่ไหนมัน เนี่ยปล่อยแล้วเนี่ยจะได้ก็ย่าบอกว่าอนุญาตเลยอนุญาต
มันซึ้งอยู่
แม่น
แล้วเขาบ่ได้เลย
เป็นคนตรงสิ่งอยู่แล้ว
ต้องกว่าข้ามไปลายเพิ่นกว่าไปจับเขา
เพราะว่า
เนี่ยไหนเนี่ยไปเตอะอันนี้ปล่อยเต็มที่เลย
ทุกวันนี้ปุ๊บเนี่ยผมอยากจะเป็นเจ้านี่เข้าสู่กระบวนการนี้เนาะ
เจ้า
แล้วทีนี้เราปุ๊บเนี่ย
หมู่นี่เขาจีนี่เขาดูแลอย่างดี
แต่ขั้นตอนมันต้องผ่านแหมหลายขั้นตอนเนาะ
ถูกต้องนั่นแหละเขาอยากจะให้ไปเข้าสู่ขั้นตอนเจ้านั่น เพื่อทุกอย่างเนี่ยมันจะได้เป็นไปตามระเบียบเขาแต่ที่นี่ว่าเฮ้ยไอ้นี่แหละ แต่ไอ้แหละกลับไปมันบ่อยครั้ง
เราไปกี่เตียแล้วครับ
บ่อยยังไม่ไปแต่ทำให้ดีหลายคนเนี่ย อย่างสมมุตินะเขาไปบอกที่ป้อมตีอย่างเขาแล้วแต่ถ้าเขาพูดว่าเป็นมันถึงเบอร์ละ เข้าใจก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ แบบบุคคลทั่วไปละเขาก็เลยบอกไอ้นี่แหละอย่าไปยุ่งกับมันจนชนิดแบบว่าเนี่ย
แม่น
อยาก
เลย
กันนะเข้าใจก็
ครับ
น้อย เขาไปแจ้งความอย่างมันนี่เขาก็ว่าที่นี่ จะไปยุ่งกับมัน เขาก็เลยท้อใจ
ถ้าเอาไปได้มันก็จะละมันก็เอาบ้านมาเนี่ย
ที่ประสานแกละแกบอกไป
วางกำลังสักหนึ่งนายนะให้อยู่สักสองนายก็ได้ให้อ้อมมาอยู่ตรงบ้านตรงข้ามอ่ะ เพื่ออาจจะมีการกระโดดลงมา
ขึ้นบันไดเนี่ย ถ้าผมมีบันไดขึ้นมา บันไดหนีขึ้นมา
แล้ว มาเห็นตัวเขาไหม 20
กดบนกดตะบน
20002 1จ้ะ20
วสองครับผมอยู่ทางขวามือของบ้านนะครับ หันหน้าเข้าบ้านผมอยู่ขวามือพร้อมชุดสืบครับอยู่กันสี่ห้าคนครับล้อมไว้ด้านหลังด้านข้าง
ที่บ้านตรงข้าม มีคนอยู่ไหมตรงติดรั้ว
มีหลังคาลงแล้วมันมีตีลง เดี๋ยวนี้
โอ้โห
จื่ออนุวัฒน์ จื่อนะ
ธนวัฒน์ จื่อ
จื่อเล่นจื่อ
ธนวัฒน์
ณัฐวัฒน์ สมศรี
ได้จื่อหยังอะ
ธนวัฒน์
จื่อเล่น จื่อเล่น
ณัฐวัฒน์
จื่อเล่นจื่ออู
โอ้นะ
ณัฐวัฒน์
ญาติอยู่ไหน
ไม่รู้ว่าไม่เห็นติดตาม
เดี๋ยวหื้อเขาชุดเขามาดิ
เล็กไขเข้าในบ้านนะ บ้านเกิดเหตุก่อน
โอ้ ขอโทษจ้ะ นี่ก็ยังบ่ทันได้เสียเนี่ย
หัวหน้าปีมานพครับลูก อยู่เพ่เลย โอ้ ปีมานพยกมือนี่นะ
บวกกับความแข็ง
โอ้ย พูดเลยพี่ เหมือนกัน
จะได้มักตึงกูก่อลุง เลี้ยงอะหยัง บ่ เลี้ยงอื่นนี่บ่มีก่ะ
บ่มีอะ จะมีสมบัติสมหมอกสักอย่างนะ
เลี้ยงอันนั้นอย่างเดียวนะ
คนมันกินยา
ถึงสองคนเลย ชอบเหมือนกันหมดนะ
กี่โดดหมดเหรอ
อย่าอู้กับลูกก่อ คนเก๊าจะบวชปี๋นี้ละ แล้วก็คนน้อยน่ะ ก็จะเข้ามหาลัยละ คนเก๊าจื้อภูมันก็ลูกตั๋ว
นึกถึงหน้าลูก
นึกถึงลูกของลูกมา จะได้บวชแล้วน่ะ ไปรอบวชลูกก่อน ฟังง่ายอย่างเตี้ย ป้าดาก็อยู่เนี่ยเนาะ อุ้ย ตอนนี้เขาบ่ฟังใผเลย
ลงมายัง โอ้ ลงมาเถอะ
เรื่องมันแล้วก็แล้วไป ไป อันเก่าทีหลังบ่ต้องอู้กั๋น ถามง่าย บ่เกี่ยวเรื่องสักอย่างอะ ลงมาเถอะ ไป
ลงมาเถอะ ลงมา โอ้
เอามีดกว้างมา
เดี๋ยวจะเต้าแล้วนะ เดี๋ยวยานี่นั่นน่ะ
เดี๋ยวจะถูกมือหัวหน้ามีดอะ นะ รับวางมันน่ะ
น้องลงมาลูก โอ้ โอ้ นี่มันน่ะ โอ้
ใผอู้ก็มันฮู้เรื่อง
กันเดี๋ยว
เสื้อสีชมพูนะ เป้าหมายเสื้อสีชมพูนะ อย่าเป็นสีเหลืองนะ
ก็เอาเปลี่ยนเป้าหมายเป็นสีเหลือง
เจ้าหญิงก็ เจ้าหญิงก็
พร้อมละ พร้อมแล้วนะ
ล้างหน้าล้างตาเยอะ เอ็ด ล้างหน้า เอ็ด
เอ็ด
ล้างหน้าล้างตาเยอะ
ล้างมือเลย มีดเข้ามือบ่ได้ ก็เป๋นขี้สนิมไว้
เอาเสื้อลงมาเลย เอ็ด ป่ะ เอ็ดก่อนนะ
ไอ้ไข่ ถ้าพี่นุ้ยมึงก็เข้าใจ เข้าใจพี่นุ้ยอยู่นะ ผมมีนะ ไป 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 ไป
ผู้ต้องหาใส่เสื้อสีชมพูนะครับ เพื่อนตี้ไปขึ้นไปเจรจาใส่เสื้อสีเหลือง เสื้อเหลืองนี่เป็นเปื้อนนะครับ ที่ขึ้นไปเจรจา
เข้ามา บล็อกเลย บล็อกเลย ปิดเลยครับ ปิดเลย 20 เคลียร์คนออกก่อน
สบายด้วยน้องเด้อ นี่ครับ ยังบ่นะ
ยัง เอ็ด อยู่ข้างนอกไง อยู่ข้างนอก เดี๋ยวเข้า เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไป ไป เวลา มีอย่างแล้วครับ นอนเรียบร้อยแล้วครับ เอ็ด เอ็ด หนึ่งตัว เอ็ด หนึ่งตัวเลย เอ็ด
มีอย่างแล้ว เข้าบ้านเข้าจอง
รายการ ออกให้ ออกให้ ออกให้
กำลังนำตัวไป สภ.สูงเม่น
พูดแล้วรถไฟ บ่แจ้งกันหน้า กันแรกเลย แล้วพี่ย้อนอยู่ไหน แบบนี้กันเยี่ยม